ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับวันนี้เราจะมารายงานสภาพน้ำนะครับบริเวณถนนเส้นราษีไศลบ้านหนองอึ่งนะครับก็ตอนนี้ระดับน้ำลดลงค่อนข้างเยอะแล้วครับคุณผู้ชมครับแต่การเดินทางนะครับก็จะยังคงเป็นเรือนะครับใช้เรือนะครับในการขนส่งนะครับในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่จะข้ามฟากนะครับไปยังบ้านหนองอึ่งนะครับจากราษีไศลไปบ้านหนองอึ่งแล้วก็จากบ้านหนองอึ่งมาที่อำเภอราษีไศลนะครับก็สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็พรุ่งนี้ก็จะยังคงโดยสารนะครับเป็นการข้ามฟากนะครับเป็นการให้บริการในส่วนของทางเรือนะครับในทางเรือนะครับย้ำนะครับยังเป็นทางเรือนะครับขอให้พี่น้องได้ วางแผนการเดินทางนะครับเผื่อระยะเวลาด้วยนะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็จะยังคงมีเรือของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มีเรือของเทศบาลตำบลเมืองคงอีกหนึ่งลำนะครับเรือของอบตเมืองคงอีกหนึ่งลำรวมเป็น หกลำนะครับหกลำในการเดินทางในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ก็มีข่าวดีครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับชาวอำเภอราษีไศลแล้วก็ท่านใดที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ <coughs> ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการเดินสำรวจถนนนะครับเดินสำรวจถนนอย่างละเอียดนะครับเพื่อจะนำเสนอข้อมูลผู้บังคับบัญชานะครับในการอนุญาตให้รถเดินผ่านนะครับแม้จะรถเล็กหรือรถอื่นๆจะยังไม่สามารถเดินผ่านได้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่ได้มีการเดินสำรวจอย่างละเอียดนะครับนั่นก็หมายความว่า จะต้องดูทุกหลุมทุกบ่อนะครับทั้งกระแสน้ำความเชี่ยวอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประเมินนะครับประเมินสภาพถนนให้พวกเราได้รับทราบกันนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับผู้คนก็ น่าจะเบาบางลงนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่มีข่าวดีนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้ในการเดินสำรวจถนนนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเกาะติดสถานการณ์นะครับว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะรายงานให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับก็เดี๋ยวจะนำเรียนทุกแง่ทุกมุมนะครับในส่วนของข้อมูลข่าวสารนะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ